สรุปพรบ.พิษสุนัขบ้า 2535 นิยามต่างๆ สัตว์ควบคุมคือสุนัขหรือสัตว์อื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง เจ้าของคือผู้ครอบครอง วัคซีนคือวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสำหรับสัตว์ เครื่องหมายประจำสัตว์คือเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ควบคุม ต่อไป อาการโรคพิษสุนัขบ้าได้แก่ ดุร้าย วิ่งเพ่นพ่าน ตัวแข็ง อ่อนเปลี้ย เดินโซเซ ซึม ซุกตัวในที่มืด ต่อไป ผู้ครอบครอง คือ เจ้าของโดยตรงและผู้ที่ให้อาหารหรือที่พักอาศัยแก่สัตว์นั้น แม้ผู้ครอบครองจะไม่ให้สัตว์นั้นเข้าไปในบริเวณบ้าน ต่อไป การฉีดวัคซีนครั้งแรก เมื่อสุนัขมีอายุ 2 เดือนขึ้นไป แต่ไม่เกิน 4 เดือน หากฝ่าฝืนปรับ 200 บาท ต่อไป หากไม่แสดงเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ มีโทษปรับ 200 บาท ต่อไป เครื่องหมายหายหรือชำรุดให้เจ้าของขอเครื่องหมายหรือใบรับรองการฉีดวัคซีนแทนของเดิมภายใน 15 วัน ต่อไป ถ้ามีอาการพิษสุนัขบ้าให้เจ้าของแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นภายใน 24 ชั่วโมง หากฝ่าฝืนโทษคุก 3 เดือน ปรับ 3,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อไป ถ้าสัตว์ถูกสัตว์ที่สงสัยเป็นพิษสุนัขบ้ากัด ให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ใน 24 ชั่วโมง นับแต่เวลาถูกกัด เพื่อให้สัตว์นั้นได้รับการฉีดวัคซีน และให้เจ้าของเฝ้าสังเกตอาการเป็นเวลา 6 เดือน นับแต่รู้ว่าถูกกัด หากฝ่าฝืน จำคุก 3 เดือน ปรับ 3,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากไม่สังเกตอาการ โทษจำคุก 1 เดือน ปรับ 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อไป สัตวแพทย์หมายถึง สัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์ของอปท.หรือผู้ซึ่งมีวุฒิสัตวแพทยศาสตร์ของอปท.ยกเว้นของเอกชน ต่อไป หากพบสัตว์เป็นพิษสุนัขบ้า พนักงานท้องถิ่นจะดำเนินการทำลาย ต่อไป ผู้เก็บสำเนาใบรับรองการฉีดวัคซีน หลักฐานการจ่ายเครื่องหมาย คือผู้ประกอบโรคการบำบัดโรคสัตว์ ต่อไป เมื่อสัตวแพทย์ยืนยันว่าสุนัขตายเพราะพิษสุนัขบ้า ให้สั่งให้เจ้าของสัตว์ทำลายซากสัตว์ที่ตายด้วยการนำไปฝัง ต่อไป ผู้แต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ คือ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อไป ผู้มีอำนาจเข้าบ้านโรงเรือนระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก คือ สัตวแพทย์